ถึงแล้วครับชานชาลา
เก้าเศษสามส่วนสี่
ปืดนี่ครับเข้าสู่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ อ๋อแฮกริดบังคับสีหน้าของแฮกริดได้ตรงนี้ดูสิอุ้ยหนังสือดุ ฝนตกนะครับตอนนี้แต่แม่มดคนนี้ไม่กลัวฝนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ขนลุกอะครับ
โอ้ โอ้ จะร้องไห้
เข้ามาอยู่ในโรงอาหารของโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์ในวันแรกที่แฮร์รี่พอตเตอร์มาห้องคัดสรรมาให้หมวกคัดสรร
ที่
เลือก
ในฮอกวอตส์ห้องอาหารฮอกวอตส์โอ้ได้เปิดประตู
เลือกบ้าน เออ โอ้ โหสวยงามมากอ่ะ
อันนี้คือ ลืมชื่อเลยอะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ถ้วยถ้วยอัคนีไง
ดูเฟรดกับจอร์จสิ
อ๋อมีเฟรดกับจอร์จอยู่ตรงนี้
กลายเป็นคนแก่ด้วยรู้ไหมทำไม เขาแอบไปใส่ในนี้แต่เขา
ทำไมอ่ะ
too young เขาก็เลย
คือ
อ๋อ
โดนคำสาป
คือตอนจะแข่งอะไรเขากำหนดอายุว่าต้องเท่าไหร่ขึ้นไปไงเฟยเฟยกระจายอายุไม่ถึงไปโยนชื่อตัวเองใส่
ก็เลยโดนเป็นคนแก่
โดน สาปให้แก่
นี่เราเข้ามาถึงทางเดินเข้าห้องเรียนแล้วแล้วห้องเรียนเราเข้าทางไหนอ่ะ
บันไดอะมันขยับได้
อันไหน
บันได
นี่ไง เธอแต่ปุ๊บขยับทันที ถ้าเดินไปถึงตรงนั้นก็ตกพอดีเลยใช่ไหม โอ้ นี่ก่อนมาเราก็ทำการบ้านดูรีวิวมานะ แต่มาเห็นของจริงนี่มันแบบว่าโหประทับใจ
ต้องไปถ่ายรูปตรงนู้นเพื่อที่รูปเราจะได้ขึ้นวอลยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหน่อยค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้วของเฌอแตมมาแล้ว นี่นะครับ พอถ่ายแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ เนลลี่ก็มาอยู่ตรงนี้นี่ โอ้โห
เออสนุกดีฮะ
โอ้โหนี่ได้มาอีกรูปหนึ่งนะครับนี่
เสกไปเสกไป
อันนี้น่าจะเป็นภาพที่ใช้ในหนังจริงนะ
ใช่เราว่าใช่นะเป็นประตูทางเข้าบ้านกริฟฟินดอร์
เนี้ย
คือคนนี้
แล้วเขาก็ร้องเพลงโอ้ยเขาพยายามจะทำให้แก้วนี้แตกแต่เขาไม่เคยทำให้ได้
อร่อยไม่สำเร็จ นี่ห้องของกริฟฟินดอร์ป่ะห้องนั่งเล่นกริฟฟินดอร์ไหมนี่ทางเข้าห้องนอน
เฮ้ยเฌอแตมพ่อว่าห้องเนี้ย น่าจะมี
โอ้
อะไรไอตัวนั้นป่ะ
hidden ที่เราต้องหา
Where is the book? โต๊ะอะค่ะ Told you it's gonna be very small.
เอ อเก่งมาก
โอ้โหเล็กมาก
เนย่าเก่งว่ะ
เจอแล้ว
ต้องรีบไปทางนี้เขาบอกว่ากำลังจะมีการแข่งขันควิดดิชกันอยู่ตรงนี้อ๋อ เราจะมาถ่ายรูปเป็นคนเชียร์ควิดดิชกันข้างหน้ามีอุปกรณ์การถ่ายทำ
แต่เข้าไปด้วย มันอยู่ตรงกลาง
โอ้เอาละครับ เฮ้ยโอ้โห แม่ปูเป้แม่ปูเป้เหมือนจะความรู้สึกช้า โอ้ทีมนี้ดีใจกันมากเลยอู้ โอ้โหนี่สกัดได้โอ้โหดีใจ
ดีใจจังเลย
ดีใจ เออ ไม่ได้แล้วเราต้องสู้กลับนี่แน่ตีเลยโอ้โดนโหโดนโห อ่ะไม่เป็นไร วึบ มาฟึบกิฟฟินดอร์เข้าเย้ แม่ปูเป้นี่ต้องดูคนอื่นตลอดเลยไงเนี่ยทีมไหน
ตอนแรกนึกว่าเขาสอนไม่รู้ไม่รู้ว่าถ่ายแล้ว
เออ
นึกว่าเดี๋ยวทำยังไงทำยังไงไงจบปุ๊บเอ้าถ่ายเลย
อันนี้คืออะไรอะครับเหมือนกับมีความทรงจำอยู่ในนี้
อะอะไรนะเพนชิปไหมนี่นี่ไง คือจะเป็นความทรงจำของ ดัมเบิลดอร์
ดัมเบิลดอร์เก็บเอาไว้
ที่เขาจะดึงออกมาจากหัวแล้วเขาก็จะเก็บไว้ในนี้
อ๋อนี่ห้องทำงานของดัมเบิลดอร์
เนี่ยมีนกฟีนิกซ์อยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ฟีนิกซ์กระดิกดิกดิก
เจออีกตัวแล้ว
นี่มังกรตัวเล็กๆนี่ใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราเจอมังกรสองรองเท้าหนึ่ง
มังกรต้องมีสี่ตัว
ใช่
และตรงนี้ก็คือ
ชุดของทุกคนค่ะ
ชุดที่เขาถ่ายในการแสดงนะ
ชุดเฮอร์ไมโอนี่ตอนเต้นรำกับคลองใช่ไหม แล้วก็นี่ผู้ชายที่เฮอร์ไมโอนี่เต้นรำด้วย เอ้เราไปอ่านมาไม่รู้จริงเปล่าว่าจริงๆในเรื่องอ่ะชุดเฮอร์ไมโอนี่ต้องเป็นสีฟ้าป่ะแต่ว่าเหมือนว่าตอนถ่ายทำอ่ะเฮอร์ไมโอนี่ใส่สีชมพูแล้วสวย
เข้ามาอยู่ในห้องปรุงยาแล้วนะครับ
นี่ เห็นไหม
อันนี้ยาปรุงแบบ automatic
มีคนเสกคาถาไว้ไงเสกคาถาปรุงยา
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับเฌอแตม หายไปไหนแล้ววะคนเมื่อกี้
มีมีโชว์อะ
มีการต่อสู้อะไรกันสักอย่าง
พ่อดูใช่ไหม ดูใช่ไหม
อ๋อเสก เสกเขาหายไปเลย ตรงนี้น่าจะเป็นโซนที่เราได้ใช้คาถาที่เราเอามาเมื่อกี้นี้ไล่คาถานะ
ซื้อมาเพื่อปราบมารนะ เอาดูวิธี
นี่ โอ้โห
Expelliarmus คือคาถาทำให้อันเนี้ยมันออกไปจาก
ปลดอาวุธ
อ๋อปลดอาวุธ
โอ้โห้
โอ อ๋อนี่มันเป็นโรงเรียนสอนเฮ้ย กำลังสอนอยู่ดีๆ เฮ้ยเราต้องปราบแล้วเร็วเราต้องร่วมพลังแล้ว เฮ้ยโอ้โห โอ้โห อุ้ยยังลุกขึ้นมาได้เฌอแตมโอ้ยโอ้โหทำไฟดับ เราปราบได้เปล่าวะ
อ่าทำได้ทำได้
เออ โอ้นี่ เสกอะไร อ๋อ
เสกอะไรนะ
ลูมอสปะ
ลูมอส
ทำให้เปิดไฟ เสกหาเปิดไฟ โอ้
นี่คุ้มค่าเงินและคาถานี้ ปราบมารได้โทมัสลิดเดิลแมรี่ลิดเดิลทอมลิดเดิล
อ๋อ หลุมศพของวอลเดอมอร์ไง พ่อแม่แล้วก็ลอร์ดวอลเดอมอร์
อ๋อไดอารี่ของทอม
ที่ต้องทำลายด้วยเขี้ยวงูบาซิลิส นี่คือเขี้ยวงูที่ปักไปทำลาย
อืม อ๋อคอกคลักกันเหรอ
ฮอคลัก อันนี้ฮอคลัก นี่ฮอคลักต่างๆไงใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เออแหวน
รวบรวมคอกคลัก ตรงนี้น่าจะเป็นข้อห้ามของโรงเรียนนะ
อ๋อกฎต่างๆที่แอมบริดเป็นคนตั้งขึ้นมาไง
เออพอมีข้อห้ามเขาก็เขียนกฎไว้ตรงนี้
เออ
เต็มไปหมดเลย
เสกให้หมูบินได้
เชอแตม
เอ้า เชิญตามเสกให้หมูบินได้แล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ฝั่งนั้นแม่ข้างหลังแม่
เอาอีกแล้ว เชอแตมว่าแม่เป็นหมูเหรอ
อ๋อไม่ได้เสกแม่ใช่ไหมเสกหมูตัวนั้น
อ๋อ
นี่เราเข้ามาในป่าแล้วนะ
มาแล้ว
มืดจนกล้องถ่ายไม่ได้
Name again? บักบี้
บักบิกบักบิก
โอ้แฮกิดเหมือนมากอะ่ะ
เบื่อเลย
เหมือนมนุษย์จริงๆเลย
อืมโอ้ยจะร้องไห้แล้วอ่ะ
เออ ใครเป็นแฟนเนาะมันก็อดตื้นตันใจไม่อยู่
เขาจะแบบนี้แต่
เออสวัสดี
ถ้าเราโค้งเขาเขาจะโค้งต่อ
จริงดิ
ใช่นี่ไง
เอ้ยนี่ไงโค้ง
อ่า
โค้งเออ แล้วนี่รถที่รอนกับแฮร์รี่ขับมา
ตกมาที่ป่าต้องห้าม
ตกไป วอมปิ้งวิลโล
อยู่จอดอยู่ตรงนี้ โอ
อ๋อตกมาที่ต้นจอมหวดใช่ไหม
้ เออโดนต้นจอมหวดจัดการ มืดอะ
อืม
มืดนะในนี้เหมือนกับเดินอยู่ในป่าจริงๆ
ใช่บรรยากาศได้เลย
คือ เดินอยู่ในนี้เหมือนหลงทางอะแล้วก็หิวด้วย
หิว
แล้วมันเหมือนจะตายอยู่ในป่าที่แล้วอะ
โหย อุ้ย
ถึงบ้านแฮกริดแล้วนะครับ
ฝนตก
อืม โอ้นี่แฮกริดอยู่ในบ้านด้วย อ๋อ หมาตัวเบลเลอร์เลย ในถังนั้นมีอะไรด้วย
อ๋อจำได้แล้ว มีมี
ทาก
มีทากเพราะว่า
อืม
เพราะว่ารอนเคยพูด eat slugs
อืม
แล้วไปหาเจโคแต่มันก็สะท้อนกลับไปหาตัวเองเขาก็เลยอ้วกเป็นตัวนี้เลย
อืม
มันก็คืออันนี้ค่ะที่เขาอ้วกใส่
อืม
แกะแววไหม เออสลักใช่ไหมแหวกออกมาเป็นตัวทาก
อืม อืมอันนี้
ห้องนี้ห้องนอนแฮกริดเบลมากเลยอ่ะมีตุ๊กตาหมีด้วยน่ารักอ่ะ
อ๋อนี่แล้วก็เลี้ยง
อันนี้ของหมาเขาเหรอ
แล้วก็เลี้ยงหมาอ๋อเหรอให้หมานอนตรงนี้เหรอ
งั้นแหละ
อ่ะดูตัวมันสิคะ
เออมันจะนอนได้ <laughs> ฝนตกนะครับตอนนี้แต่แม่มดคนนี้ไม่กลัวฝนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
พ่ออยากรู้ไหมว่าตรงนี้คืออะไร
สะพานในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ค่ะรู้ไหมว่ามันมีตำนานหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
เออ
ที่มันไม่เคยล้มเลยแบบมันเคยเกือบล้มเกือบล้มเกือบล้มเท่าไหร่
เหรอ หมายถึงพังอะเหรอ
แต่มันก็ไม่เคยพังเลย
อืม อืม
แต่ตอนจบของในเรื่องค่ะมันก็พัง
โดนแหละ
ก็โดนพวกคนร้ายมาถล่ม
เอออุ้ยแล้วนี่บ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ เดี๋ยวเราเข้าไปดู รถบัสนี่มันมีกี่ชั้น
สามไง
เอาสามชั้นเหรอ
เออเรามี chandelier ข้างในอุ้ยอยากเข้าอะเข้าไปยัง
เข้าได้ด้วยเหรอ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้อยู่แค่ตรงแม่ทำไมตรงนี้ไม่มีฝน
เข้าไม่ได้ ฮะ
เออตรงนี้ไม่มีฝน ผมไปได้ยังไง
เป็นไง ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
เออ
แต่มันเป็นมันเป็นลายอย่างนี้เลยนะ
ว่างอยู่หนึ่ง ฮะ
เออ
แฮร์รี่พอตเตอร์นี่มาจากจริงๆไหม
อ๋อ
เออจริงๆด้วย
มันเป็นเสารั้วแน่ๆตอนตอนตอนแรกเขาวางไว้เปล่า
อ๋อใช่ใช่
นี่เป็นรถที่แฮร์รี่พอตเตอร์มารับแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
ไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนตอนเปิดเทอมคือมีปีหนึ่งที่ช่วงปิดเทอมอ่ะเริ่มมีพวกมารแล้วอ่ะมีพวกมารพวกอะไรที่จะจ้องทำร้ายแฮร์รี่อ่ะอ๋อ
เออ
มีอะไรสักอย่างอ่ะมากีดกันไม่ให้แฮร์รี่ได้ไปโรงเรียนน่ะใช่ป่ะมีแต่อุปสรรคสรุปคือดอบบี้ใช่ไหมคือดอบบี้ไม่อยากให้ไปเพราะว่าไปแล้วมีอันตรายโรงเรียนมันอันตราย
ดูสิเครื่องยนต์ทำงานด้วยอ่ะมีควันออกมาเดี๋ยวรถชนลูกออกมาเร็วอ๋อ
เนี่ยในรถอะเขามี chandelier ด้วยนะมองขึ้นไปเห็นไหมพอเข้าไปอ่ะก็จะเป็นห้องนอนสวยๆหรูๆมี chandelier ห้อย
อ๋อนี่ไง บนรถนี่มีเตียงนอน
นี่ไง เห็นไหม
แล้วก็มีโคมไฟเชนเดเลียห้อยต่องแต่งต่องแต่งอยู่อ๋อ
สวย
เข้ามาในบ้านแฮร์รี่พอตเตอร์ที่อยู่ตอนเด็กๆถ้านี่บันไดนี่เดี๋ยวเราก็จะถึงห้องนอนแฮร์รี่แล้ว
ห้องนอนแฮร์รี่อยู่ตรงนี้แหละเพราะแฮร์รี่เขานอนใต้บันได
เออ อยู่ใต้บันได นี่แฮร์รี่ก็นอนแบบนี้ ถึงแล้วครับ ชานชาลา
เก้าเศษสามส่วนสี่
ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่จะมีหลายอันมากไว้ให้ถ่ายรูป
ใช่ แล้วเขาก็จะมีรถขนสมบัติไอ้ขนสัมภาระอะวางอยู่ให้เราไปทำท่า
เออ ปืดนี่ครับเข้าสู่ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ ไปกัน
นี่เจอรถไฟแล้ว
ไป เดี๋ยวเราจะนั่งไปฮอกวอตส์จริงๆเลยเนลลี่เนี่ย
ทุกคนแต่งชุดเรียบร้อยแล้ว
เออไปเรียนกันจริงๆจังๆ
หนูหนูมีหนูมีตัวนี้ อ๋อ
แฮกริด เฮดอีหยัง
เจอแฮร์รี่กับรอน
ไหน วันนี้ไงแฮร์รี่กับรอนนั่งตรงนี้
มีช็อกโกแลตกบกระโดดปลิวไปแล้ว
โอ้
นี่เป็นวิวตอนกำลังไปฮอกวอตส์ นี่ไง ขนมที่แฮร์รี่เหมาให้รอนอ่ะ
อุ้ยนั่นไงกบ เออ กบโดดดึงไปแล้ว
นี่มาฟอย
นี่ตู้ของมัลฟอย
อุ้ยอุ้ยเห็นรถฟ้ารถฟ้า
เออ แฮร์รี่กำลังจะบินไป
อันนี้ตอนที่เขาโตแล้ว
อันนี้นั่งจนโตเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ตอนเราเอ้ยมีเฮดวิกด้วย
คนนี้เฌอแตมชอบนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ลูน่าเลิฟกูดเป็นเพื่อนจินนี่
อันนี้มีผู้คุมวิญญาณแล้วโอ้ แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ
Ministry of Magic
อ๋อสำนักสำกระทรวงเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์อ๋อนี่กระทรวงเวทมนต์
ใช่
ตรงนี้ที่ไหนรู้เปล่าเนลี่
ที่แฮร์รี่พอตเตอร์
ตรงไหนของแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่รู้อะ
กระทรวงเวทมนต์
อะไรคือกระทรวงเวทมนต์
ที่ที่ เหล่าพ่อมดแม่มดทำงาน มีนายกเทศมนตรีกระทรวงเวทมนต์อยู่ในนี้
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ อ๋อแฮกริดเขาเขียนว่า Animatronic ก็คือบังคับสีหน้าของแฮกริดได้ตรงนี้ดูสิ นี่ก็จะเป็นพวก controller เออ หมาของแฮกริดเขาก็ไม่ได้ถ่ายตัวเดียวนะนี่น่าจะเป็นดาราที่เล่นเป็นหมาของแฮกริดหลายตัว เช่นเดียวกันกับนกฮูกแล้วก็แมว ใช้หลายตัว อุ้ยต้นนี้ที่มันโกรธโกรธใช่ไหม แล้วก็ร้องกรีด เนี่ยต้นนี้ร้องกรีดเสียงดัง อุ้ยหนังสือดุ และนี่ก็คือด็อบบี้ ด็อบบี้นี่เป็นเอลฟ์ประจำบ้านนะ
ใช่ค่ะ
นอกจากแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็นี่ยังมี Fantastic Beasts นะครับอยู่ในจักรวาลเดียวกัน โหจุใจ ตรงนี้เราจะได้ขี่ไม้กวาดแล้วก็ถ่ายทำหนัง green screen ตรงนั้นก็แบบว่าถ่ายสู้กับมังกร
แนะนำใครจะมาที่นี่นะคะ ต้องออกกำลังกายให้เยอะๆ
ใช่ นี่เราเดินกันครึ่งวันแล้วนะ
เรามีประกาศจับเฌอแตมมากแม่มดทำหน้าเจ้าเล่ห์มาก
นี่พอเข้าไปทำตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะมีของขายนะ
มีประกาศจับแล้วก็มีอันนี้ที่
เออ ก็จะมีทั้งปริ้นให้แล้วก็เป็น digital file ให้
อ่ะอันนี้
แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน
ดูอันนี้ก่อน
นี่เฌอแตมก็ไปขี่ไม้กวาด
แย่งไข่มาจากมังกร
แย่งไข่
นี่คือ digital file ที่เราได้นะคะ มีวิดีโอทุกคนที่ขี่นี่วิดีโอเฌอแตม
นี่เขาจะทำเหมือนเป็นหนังเลยใช่ไหม
นี่มาแล้วใช
โห
่
นี่ เนี่ยที่ถ่ายกับ green screen เมื่อกี้ตรงหน้าฉากอ่ะเขาไม่ให้เราถ่ายนะ
อืม ฉันไม่ให้ถ่าย
ยกเว้นเราจะเสียตังค์ซื้อก่อนเราถึงจะได้ไฟล์พวกนี้มา อ๋อนี่ที่เราไปผงฟู
อืม
ที่จะแต้มปื๊บมาฟ้าบโอ้โหแล้วเฌอแตมก็โผล่มาอย่างเท่ๆโอ้โห
นี่ โอ้โห สนุกดีนะแต่จะบอกว่าในเนี้ยใช้ Wi-Fi ของเขานะคะเขาจะใช้ Wi-Fi เขาแต่ว่า ค่อนข้างจะคนเยอะไง Wi-Fi ก็จะช้านิดนึงแล้วเวลาเข้ามา เป็นวันเลยนะแทบทั้งวัน พก power bank มาด้วยเพราะว่าอย่างของแม่แม่ฝากไปที่ตู้ข้างนอกแบตจะหมดนะเนี่ยทั้งวันน่ะ
ตรอกไดอากอน ตรอกไดอากอนจริงๆจังๆอ่ะ เฮ้ย ขนมอันนี้น่ากินจังเลยเยลลี่ ดูสิ คนนี้คายออกมา
อันนี้ใช่ร้านของเฟซกับจอร์ดไหมเฌอแตมใช่ป่ะวิสลี่ร้านขนมของเฟซกับจอร์ด
เออ
เราเข้ารอบ สิบเอ็ดโมงนะคะ
ณ เวลานี้เป็นเวลา
หกโมงเย็น
โอ้โห
คือคิดเอาไว้ว่าไม่น่าเกินสี่โมงเย็น
อืม
นี่คือหกโมงเย็นกว้างมากจริงๆแล้วมีอะไรที่แบบดีๆประทับใจเยอะมากมากๆนะ
แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเรียกว่าอิ่มจนจุกอะ่ะ เพราะว่าป้อนกันแล้วป้อนกันอีก ทั้งข้อมูลทั้งความประทับใจนะ
เออ คือเด็ดดีมากอ่ะ
อืม
ก็ถ้าแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะมาเที่ยวโตเกียวนะประเทศญี่ปุ่นนะคะก็อย่าลืมแวะมาต้องมาคุ้มแน่นอนบอกเลยว่าคุ้มถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กดกด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย อันลูมอส
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ